ถ้าปล่อยให้คนต่างชาติเข้ามาหมดนะที่ดิน เดี๋ยวนี้ลูกหลานรู้ไหมตั้งแต่ปากแม่น้ำมูลลงแม่น้ำโขงเขื่อนปากมูลยันสามเหลี่ยมทองคำ เจ้าของที่ดินแถบๆฝั่งของเราเนี่ย เกือบจะไม่ใช่คนไทยแล้วนะ เขาซื้อไม่ได้เงินสดบ้านเขา เขาหอบเงินมาซื้อบ้านเราถ้ารัฐบาลคิดว่าเงินต่างชาติมาลงทุนเยอะๆ ให้เขาซื้อที่ดินที่ดอนได้มีสิทธิ์ สบายมากเขาจะมาเอา พูดถึงตรงนี้ก็นึกถึงคนโบราณของเราพูดคำหนึ่งขออภัยเสียงในฟิล์มสักนิดหนึ่ง คนอีสานพูดไว้ว่า นกเจ้าดังง่อยต่อฝั่งหิมสา เห็นปลาม่าอยากสิกินแดดิน นกกระเต็นเต้นโตนลงกินก้อน นกเจ้าดังแงนหนาลำได้อีดูตนศาสตร์ดี เหมือนพวกเราเนี่ยเฝ้าแผ่นดินไทย เกิดมาแต่อ้อนแต่ออกคนไทยคนลาวของเราเนี่ยเจ้าของดิน ขาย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 นกกระเต็น ครั้งแรกก็นกกระเต็นซิว เดี๋ยวนี้นกกระเต็นตัวใหญ่ๆนกกระเต็นรั่วนกกระเต็นก้าบเที่ยวโคกกินได้ฮอนปอคอใหญ่พนบาทนี่ นกกระเต็นซิวแต่ก่อนพี่น้องชาวยวน พี่น้องชาวจีน ถูกแม่น้ำฮวงโหท่วมถูกการเมืองของฝรั่งเศสเบียดเบียนหนีไปตายเอาดาบหน้านั่งเรือเท้งเต้งเท้งเต้งเรือสำเภามา เสื่อผืนหมอนใบ มองเห็นฝั่งแผ่นดินไทยป่าไม้เขียว ฮ่อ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 ว่าสัน ลาวเตียงหนาว่าบ่าเสียว่าบ่าเสียบ่ตายคักๆแล้วกูบาดนี่ว่าสันดีปานหยังบาดนี่ว่าสัน ก็ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเขาทำทุกอย่างเขาขยันประหยัดอดออม พวกเรานี่ถือศาสนาพุทธเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาสนองกิเลสอันดีๆไม่เอา ขันเพิ่นเฮ็ดได้แน่จังน้อยกินได้เพิ่นเนี่ย เอาบุญว่าสันตีกองกินเหล่าสามมื้อวันเศร้าเสียงกองเพิ่นตืมทุกตืมทุกตืมทุกว่ะเสียงกองเพิ่นตีแห่กินเหล่าเลาะบ้าน อาตมานะโอ้ยตีกองเลาะบ้านแห่กันหลอน หลังเธอฟังจังหนึ่งคือจังว่าลุบทุนลุบทุนว่าสันเสียงกองมันขาดทุน ขาดทุนขาดทุนว่าสันทำบุญไม่ได้บุญ มีแต่กินเหล้า ไปดูที่ พอเห็นเขารวย แม่นแล้วเพิ่นมีบุญเนาะเพิ่นรวยว่าซั่น รวยตัวเพิ่นทำบุญเป็น